ซิฟิลิสติดคนเดียวเสียวทั้งบ้านแล้วแต่ระยะนะครับบางคนส่วนใหญ่อาจจะไม่มีอาการก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นระยะแรกเนี่ยก็จะเป็นตุ่มบริเวณอวัยวะเพศหรือว่าบริเวณทวารหนักครับตุ่มมันก็จะเหมือนแผลแต่ว่าขอบมันจะแข็งแล้วก็ไม่เจ็บครับทำให้บางคนเนี่ยคิดว่ามันไม่ได้เป็นอันตรายอะไรแต่ว่าจริงๆอ่ะมันอาจจะติดเชื้อซิฟิลิสแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือพอมันไม่เจ็บแล้วมันก็หายเองได้ด้วยประมาณ 1-2 เดือนมันก็หายเองได้แล้วเพราะฉะนั้นมันจะมีโอกาสติดช่วงที่เป็นแผลเนี่ยแหละครับตุ่มหายเองได้แต่โรคไม่หายไปครับตุ่มส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นในระยะแรกส่วนใหญ่ซิฟิลิสจะมีอยู่3ระยะก็คือระยะ1ระยะ2ระยะ3แล้วก็ยังมีระยะแฝงด้วยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตุ่มหายไปแล้วแต่ว่าเชื้อยังอยู่ในร่างกายอยู่แล้วก็สามารถที่จะติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ครับ
จริงไหมคะที่เขาว่าบางคนเป็นโรคนี้แล้วไม่รู้ตัว
จริงครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเป็นในช่วงระยะแรกที่เป็นตุ่มเนี่ยมันไม่เจ็บพอไม่เจ็บเนี่ยก็อาจจะไม่รู้ตัวก็ได้อาจจะเป็นบริเวณทวารหนักหรือเป็นอวัยวะเพศซึ่งบางทีเป็นอวัยวะเพศก็อาจจะไม่สังเกตเห็นก็ได้เพราะมันไม่เจ็บก็ทำให้มีการแพร่กระจายในช่วงที่ไม่รู้ตัวนี่แหละครับซิฟิลิสพอเข้าสู่ร่างกายแล้วก็จะทำให้มีอาการแทรกซ้อนอย่างอื่นได้ครับเป็นทางระบบสายตาหรือว่าการได้ยินลดลงก็ได้หรือว่าเข้าสู่ระบบประสาทซึ่งจะทำให้มีอาการทางระบบประสาทได้เยื่อหุ้มสมองอักเสบนะครับหรือว่าบางทีแสดงอาการออกมาเป็นพวกผมร่วง อะไรอย่างนี้ก็ได้ครับเป็นบางจุดการรักษาไม่ยากเลยครับให้ยาปฏิชีวนะครับซึ่งก็ตอบสนองต่อยาได้ดีก็จะไม่หายขาดครับคือไม่หายขาดในที่นี้หมายความว่าเวลาตรวจเลือดบางทีก็ยังพบว่ามันยังมีเชื้ออยู่แต่ว่ามันก็จะไม่กระจายอีกความสำคัญหนึ่งก็คือว่าถึงแม้ว่าจะรักษาครบแล้วเนี่ยก็สามารถจะติดกลับมาใหม่ได้ครับโรคซิฟิลิสเนี่ยมันจะติดต่อทางสารคัดหลั่งของร่างกายนะครับมันก็จะมีทั้งในปากแล้วก็เวลามีเพศสัมพันธ์ด้วยเพราะฉะนั้นเวลามีเพศสัมพันธ์ทางปากก็ต้องระวังครับในการแพร่เชื้อนะครับแล้วก็สวมถุงยางอนามัยด้วยนะครับเพื่อป้องกันสารคัดหลั่งจากร่างกายครับอันนี้ก็จะเป็นการป้องกันโรคซิฟิลิสได้ครับ